ดูดวงส่วนตัวติดต่อได้ทาง ไลน์ Motto เก้าห้า ช่องทางเดียวเท่านั้นภายในเวลาทำการเที่ยงวันถึงสองทุ่มนะครับ
ครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับการดูดวงทำนายทายทักด้วยไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีกันเช่นเคยนะครับ คลิปวิดีโอดูดวงนี้ผมจัดทำขึ้นด้วยตัวผมเองเพียงคนเดียว ไม่มีทีมงาน ไม่มีผู้ช่วย ไม่มีแอดมิน และไม่มีลูกศิษย์ใดๆทั้งสิ้น ถ้าใครมาบอกว่าเป็นทีมงานผมลูกศิษย์ผมอย่าไปเชื่อเขานะ เออนะ และที่สำคัญที่สุดก็คือผมจะไม่มีการติดต่อหาใครก่อนทั้งสิ้น ไม่มีการทักทายหาใคร ไม่มีการชวนทำบุญ ไม่มีการชวนลงทุน ไม่รับทำพิธีกรรมใดๆทั้งสิ้น ช่องเราไม่สนับสนุนการทำพิธีกรรมนะครับ แต่ถ้าใครจะทำก็แล้วแต่เขานะ แต่เราไม่ทำนะครับ โอเค ประมาณนี้มาเข้าเรื่องดูดวงกันเลยนะครับ การเสี่ยงทายวันนี้เราจะใช้ไพ่ทาโร่เช่นเคยนะครับ ซึ่งโดยปกติผมจะใช้ไพ่ทาโร่หนึ่งสำรับหรือสองสำรับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะเลือกใช้ไพ่สองสำรับในการดู random นะครับ การดู random เสี่ยงทายคุณไม่ต้องเลือกกองไพ่นะครับเราจะใช้ไพ่สองสำรับในการดูร่วมกันเพื่อให้เกิดความแม่นยำสูงสุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะ และการทำนายของผมจะอ้างอิงตามแนวทางสากลนิยม ทำนายไปตามตำราสากลผมไม่ได้มีพลังวิเศษใดๆนะครับ และเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมดูกันเพลินๆนะครับ การเสี่ยงทาย random วันนี้เรามาดูเรื่องความรักความสัมพันธ์กันนะ หัวข้อความรักความสัมพันธ์ใสๆกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กไม่มีพิษไม่มีภัยดูได้ทุกท่านอีกเช่นเคยนะ วันนี้เราจะมากันในหัวข้อที่ว่า ความรักดีๆกำลังจะมาพร้อมความโชคดี เออ มาลุ้นกันนะ ความรักดีๆกำลังจะมาพร้อมความโชคดี การดูดวงทำนายทายทักแบบเสี่ยงทายไพ่ทาโร่นี้ผมไม่ได้มาฟันเปรี้ยงไปว่าชีวิตคุณจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ใช่นะครับ เรามาเสี่ยงทายไปพร้อมๆกันดูว่ามีเหตุการณ์ใดสิ่งใดที่มีแนวโน้มจะเกิดขึ้น และมันจะเกิดขึ้นหรือไม่ค่อยมาลุ้นกันอีกทีนะครับนะเราไม่ได้ฟันเปรี้ยงไปว่าชีวิตคุณจะต้องเป็นอย่างไรนะครับ เอาใบแรกดีดออกมาเลยเจ็ดถ้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น เอาเลยไหมเอาเลยไหมเอาเลยนะเจ็ดถ้วยนะ ไพ่เขาดีดออกมาเราก็เอาเลยแล้วกันใบแรกวันนี้คุณได้ไพ่เจ็ดถ้วยเป็นใบแรก ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่ให้คุณนะครับ เมื่อเจ็ดถ้วยปรากฏออกมานะ เมื่อกี้ก็เห็นอยู่ว่าดีดออกมานะเจ็ดถ้วยในความหมายของไพ่ทาโร่สากลคือการมีตัวเลือกนะตัวเลือกไม่ว่าจะเป็นตัวเลือกด้านความรักความสัมพันธ์หรือตัวเลือกด้านการงานการเงินสุขภาพส่วนตัวก็แล้วแต่การเสี่ยงทายแบบนี้แม้เราจะมีหัวข้อในเรื่องความรักความสัมพันธ์แต่บางทีไพ่อาจจะอยากบอกเรื่องอื่นได้ด้วยผมตีความใบนี้เป็นสองทางนะหนึ่งในด้านชีวิตส่วนตัวก่อนชีวิตส่วนตัวถ้าคุณเคยมีปัญหาไม่มีทางเลือกเจอทางตันไม่รู้จะไปยังไงต่อนับจากนี้ไปคุณจะมีทางเลือกดีๆเข้ามาเออนะจะมีทางเลือกดีๆเข้ามาไม่ว่าจะเป็นด้านการงานการเงินสุขภาพใดๆก็แล้วแต่จากที่เคยเจอทางตันจากที่เคยไม่มีทางเลือกคุณจะมีทางเลือกมากขึ้นนี่คือความหมายที่หนึ่ง ส่วนความหมายที่สองในด้านความสัมพันธ์แปลว่าจากนี้ไปจะมีคนดีๆคนที่น่าสนใจเข้ามามากมายละลานตาเลยแต่ก็ต้องเตือนตรงๆตามความเจ็ดถ้วยนี้อาจจะมีคนที่ไม่เหมาะสมไม่คู่ควรปนเข้ามาด้วยตาดีได้ตาร้ายเสียใช้สติในการเลือกนะครับใบนี้ไม่ถึงกับจะมีใครมาหลอกลวงคุณไม่ขนาดนั้นเพียงแต่ว่าอาจจะมีคนที่จริตไม่ตรงกันหรือความคิดไม่ตรงกันเข้ามาสร้างความขัดแย้งได้ปะปนเข้ามาเลือกดีๆเจ็ดถ้วยคือดีเป็นส่วนใหญ่อาจจะมีคนที่ถูกตาต้องใจสักห้าคนหกคนไม่ถูกใจสักคนสองคนแบบนี้นี่คือการยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะครับลองเลือกดูจะมีคนดีๆความสัมพันธ์ดีๆเข้ามาอย่างแน่นอนเลือกให้ตรงใจนะอืม แล้วก็ <laughs> วันนี้ดีไพ่ใบแรกดีดออกมาเองเลยตอนเราสับไพ่ เออแล้วก็ความรักดีๆจะมาพร้อมความโชคดี โห Temperance ใบนี้เป็นไพ่ที่ดีนะครับนะไม่ว่าจะอยู่ในบริบทใดชีวิตคุณจะทำสิ่งใดอยู่ก็แล้วแต่ใบนี้บ่งบอกชัดเจนอย่างแรกเลยตามตำราสากลว่าไว้เมื่อ Temperance ปรากฏอย่างแรกคือคุณมาถูกทางแล้วชีวิตคุณตอนนี้ค่อนข้างได้สมดุล balance ดี พักผ่อนเพียงพอทำงานอาจจะทำงานหนักหรือไม่ก็แล้วแต่แต่คุณยังมีเวลาพักผ่อนมีเวลาหย่อนใจมีเวลาอยู่กับครอบครัวมีเวลาให้ตัวเองค่อนข้างดีถ้าบางท่านบอกว่าตอนนี้ทำงานหนักหัวหมุนแล้วเวลาพักผ่อนแทบไม่มีลองปรับสมดุลดูใหม่นะครับเพราะใบนี้เขาบอกว่าชีวิตของคุณควรจะลงตัวย้ำว่าควรจะลงตัวไม่ได้แปลว่าจะลงตัวทุกท่านนะครับดูเป็นแนวทางนะพลังงานรวมแบบนี้ไม่สามารถตรงทุกท่านแต่เมื่อการเสี่ยงทายออกมาได้แบบนี้เราก็ต้องทำนายตามหน้าไพ่ว่าชีวิตคุณจะดีงามมากถ้าบริหารทุกอย่างให้ลงตัวและควรจะลงตัวมากๆถ้าคุณปล่อยวางบางสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไปได้นะครับบางท่านแบกภาระที่ไม่จำเป็นเอาไว้โดยใช่เหตุขออนุญาตแนะนำตามตรงนะไม่ได้ว่านะเออ เราคนจิตใจดีเออมีเมตตาอยากช่วยเหลือผู้คนแต่บางทีการช่วยเหลือผู้คนมากเกินไปทำให้เราแบกภาระเกินกว่าเหตุลองทบทวนดูนะครับแล้วก็อืม โอ้โหสองถ้วย หัวข้อวันนี้ความรักดีๆจะมาพร้อมความโชคดีสองถ้วยปรากฏออกมาอย่างง่ายดาย สองถ้วยคือไพ่เนื้อคู่ตามตำราสากลว่าไว้ชัดเจนเนื้อคู่หรือกัลยาณมิตรเป็นอย่างน้อยคำว่าเป็นอย่างน้อยคือถ้าคุณไม่ได้คาดหวังเรื่องความรักความสัมพันธ์คุณจะได้เพื่อนดีได้มิตรดีได้คนที่ดีหันหน้าเข้าหากันมาคุยกันเจรจากันในทางที่ดีแบบนี้พากันไปในทางสร้างสรรค์นะนำสิ่งดีมาให้กันแบบนี้แต่มันหลีกเลี่ยงไม่ได้สองถ้วยยังไงยังไงก็เนื้อคู่และวันนี้เราทำนายเรื่องความรักดีๆจะมาพร้อมความโชคดีผมว่านะไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะใดก็แล้วแต่โดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณคนโสดคุณจะมีคนที่ดีที่น่ารักเข้ามา ตอนแรกที่มีเจ็ดถ้วยนะมีเข้ามาให้เลือกละลานตาเลย แล้วมีสองถ้วยออกมาหนึ่งในคนที่จะเข้ามาไม่ว่าจะเข้ามากี่คนก็แล้วแต่มีโอกาสเป็นเนื้อคู่ของคุณและเป็นไปได้ด้วยนะตามความเชื่อคุณอาจจะมีคู่มากกว่าหนึ่งคนที่ต้องตัดสินใจเลือกคนเราตามความเชื่อเกิดมาหลายภพหลายชาติถ้าคุณเคยฟังเรื่องราวแบบนี้มาบ้างนะครับนะเกิดมาหลายภพหลายชาติก็มีเนื้อคู่อาจจะตามมาหลายคนเพียงแต่ว่าณชาติภพปัจจุบันตามความเชื่อเราเลือกได้เพียงหนึ่งคนเท่านั้นเลือกดีๆเนื้อคู่กำลังมาและเชื่อว่าจะมาพร้อมความโชคดีไม่ธรรมดาสองถ้วยปรากฏอย่างง่ายดายวันนี้แล้วก็อืม ความรักดีๆจะมาพร้อมความโชคดี มาหรือยังหรือกำลังมาหรือบางท่านเจอแล้วด้วยซ้ำเออ Wheel of Fortune โชคชะตาจัดสรรให้ไม่ต้องสงสัยใบนี้เป็นไพ่โชคชะตา Wheel of Fortune ไพ่โชคชะตาไพ่เปิดทรัพย์เปิดโชคชะตาไพ่พรหมลิขิตถ้าถามเรื่องความสัมพันธ์ใบนี้คือพรหมลิขิตตำราสากลว่าไว้ชัดเจนเมื่อ Wheel of Fortune ปรากฏคู่กับสองถ้วยหมายถึง คุณได้คู่ที่มาจากพรหมลิขิตสิ่งศักดิ์สิทธิ์จัดให้ตามความเชื่อนะครับดวงชะตาสมพงษ์ต้องตรงกันแบบนี้นะดวงชะตาสมพงษ์ต้องตรงกันทำให้เรียกว่าอาจจะตามกันมาหรือไม่ก็แล้วแต่แต่เอาเป็นว่าเอาเท่าที่มองเห็นเราดูดวงเราไม่งมงายเราไม่ต้องไปย้อนมองชาติที่แล้วเพราะมันพิสูจน์ไม่ได้มันไกลเกินไปเอาแค่ชาติภพปัจจุบันชีวิตปัจจุบันณวันนี้คุณจะเจอกัลยาณมิตรที่ดีเจอคนที่ดีเข้ามาในชีวิตมาจากโชคชะตาปฏิเสธไม่ได้ว่าโชคชะตาเป็นเรื่องสำคัญคนมีเป็นล้านคนทำไมเราต้องมาเจอคนนี้ถูกไหมครับ นะอย่าได้ประมาทเรื่องโชคชะตาแต่ขอให้เชื่อมั่นว่า Wheel of Fortune กับสองถ้วยจะเป็นโชคชะตาที่ดีและดวงที่ดีคนรักดีความสัมพันธ์ที่ดีกำลังมานะครับอืม ไม่ธรรมดา ความรักดีๆกำลังมาพร้อมกับความโชคดีตรงตามหัวข้อเป๊ะ ไพ่ทาโร่เป็นเรื่องน่าอัศจรรย์ใจ เขาดูกันมานมนานอืมและดูกันทั่วโลกนะครับ ความแม่นยำค่อนข้างสูง ถ้าคุณเชื่อถ้าคุณศรัทธา เออ <laughs> เด็กถือดาบน่ารักมากใบนี้ที่ผ่านมาคุณอาจจะไม่ค่อยอยากสุงสิงคนเพราะว่าเจ็บมาเยอะโดนหักหลังมาโดนกลั่นแกล้งมาอิจฉาริษยาอะไรก็แล้วแต่ที่ผ่านมาในอดีตทำให้คุณค่อนข้างปกป้องตัวเองเป็นอย่างดีขอให้สบายใจได้เลยว่านับจากนี้คุณจะเจอคนที่ดีมากขึ้นกว่าเดิมใครที่คิดไม่ดีกับคุณจะแพ้ภัยตัวเองพ้นทางไปเองและนับจากนี้จะมีแต่กัลยาณมิตรดีๆเข้ามานะครับการปกป้องตัวเองเป็นสิ่งที่ดีแต่ก็อย่ามากไปจนถึงขั้นระแวงนะเพราะคนดีๆยังมีอีกมากมายนะขอให้เชื่อมั่นในคนดีๆที่จะมาพร้อมโชคชะตาดีๆแบบนี้นะครับแล้วก็อืม คนรักดีๆความรักดีๆจะมาพร้อมความโชคดี หน้าไพ่จะว่าอย่างไร โอ้มาแน่ อัศวินไม้เท้า Knight of Wands คนคนนี้จะเข้ามาพร้อม passion มีความเสน่หาบางอย่าง เขาชื่นชมชื่นชอบคุณ มันไม่ใช่การชื่นชอบกันอย่างเดียว แต่เป็นความชื่นชมลึกๆจากข้างในเสน่หาบางอย่าง เขาอยากมาสานสัมพันธ์กับคุณแบบครองคู่พูดง่ายๆว่าตามดวงชะตาตามหน้าไพ่เขาอยากมาครองคู่ใช้ชีวิตร่วมกันกับคุณเลยอ่ามาดูกันสิเขาจะมาหรือยังเขาเป็นใคร ความรักดีๆที่จะมาพร้อมความโชคดี ดูเป็นแนวทางนะครับ การเสี่ยงทายแบบนี้ไม่ได้แปลว่าจะต้องเกิดขึ้นกับทุกท่านนะ ดูเป็นแนวทางว่าสิ่งใดเหตุการณ์ใดมีโอกาสเกิดขึ้นและจะเกิดขึ้นหรือไม่ มาลุ้นกัน โอ้ The Hermit คนคนนี้เป็นคนที่พื้นฐานจิตใจดี ผมว่านิสัยคล้ายๆคุณ ลึกๆแล้วคือรักสงบ แต่ก็ไม่ยอมให้ใครมารังแก นี่ประมาณนี้นะ คุณได้เจอคน type เดียวกันประเภทเดียวกันและโชคดีมากๆเลยนะครับ แล้วราศีกันก็เด่นนะ แต่จะเป็นราศีอื่นใดก็ได้นะครับ ดูได้ทุกราศีนะครับ แล้วก็ ความรักดีๆจะมาพร้อมความโชคดี โอ้ ราชินีเหรียญ Queen of Pentacles โอ้โห มีโอกาสเจอคู่ดีนิสัยดีนิสัยรวยประมาณนี้ หรือพลังงานกลับกันเป็นตัวคุณเองที่มีความพร้อมด้านฐานะอยู่แล้ว ความพร้อมด้านฐานะไม่ได้แปลว่าจะต้องร่ำรวยล้นฟ้า แม้ไพ่ราชินีเหรียญคือไพ่เศรษฐี แต่แปลว่าเป็นคนที่มีกินมีใช้สมบูรณ์ค่อนข้างสมบูรณ์ เหลือเฟือมีมากพอที่จะเติมความสุขให้ตนเองและผู้อื่น หลายท่านเป็นคนจิตใจบุญจิตใจกุศล อาจจะชอบบริจาคทำบุญหรือมีเลี้ยงลูกบุญธรรมหรือเลี้ยงใครก็แล้วแต่ดูแลใครอยู่อุปการะใครอยู่เป็นไปได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งเขาหรือฝั่งคุณอะไรแบบนี้ เรียกว่านอกจากจะใช้เงินดูแลตัวเองดูให้ความสุขตัวเองแล้วยังดูแลผู้อื่นให้ความสุขผู้อื่นอีกด้วยนะครับ ประมาณนี้เป็นคนจิตใจดีฐานะดีนะครับขอให้สบายใจได้เลยว่าคนนี้เข้ามาเขาจะมาส่งเสริมให้คุณมีความสุขความเจริญไปด้วยกัน ไม่พากันไปสู่ความตกต่ำอย่างแน่นอน คบหาคนนี้โชคดี ความรักดีๆเข้ามาพร้อมความโชคดี พากันไปร่ำไปรวยนะครับ แล้วก็อืม อย่างสุจริตด้วยนะ <laughs> ราชินีเหรียญ ราชินีเหรียญไม่มีเทาๆไม่มีนะครับ แล้วก็เออโอ้โห Devil เสน่หามาเต็มใบนี้ไพ่มิดีมีร้าย Devil เจ้าปีศาจออกมาเป็นไพ่มิดีมีร้ายในทางที่ดีคือเสน่ห์มาเต็มความอิ่มเอมทางโลกตัณหาราคะกามารมณ์อิ่มจนโอ้โหอิ่มจนจุกอ่ะเรียกว่า ความสุขใดๆทางโลกก็แล้วแต่มาเต็มมากๆแต่มีคำเตือนนิดเดียวถ้าเป็น Devil เนี่ยมันมีความสุ่มเสี่ยงต่อความลุ่มหลงนะสุ่มเสี่ยงต่อความลุ่มหลงบางทีความสุขทางโลกที่ล้นปรีล้นเกินไปเนี่ยอาจจะทำให้เกิดความลุ่มหลงได้ก็ต้องคอยเตือนสติตัวเองอยู่เรื่อยๆนะว่าอย่าลุ่มหลงนะอย่าไปแตะต้องอบายมุขนะอย่าไปแตะต้องสิ่งมัวเมามอมเมานะอะไรแบบนี้มีความสุขแต่พอดีพอดีใช้เสน่ห์ในทางที่ถูกต้องแล้วคุณจะมีความสุขด้วย Devil ใบนี้นะครับประมาณนี้แล้วก็บ่งบอกได้ชัดว่าเขาหลงไหลคุณมากหลงเสน่ห์คุณมากสุดๆก็ได้เช่นกัน หรือต่างคนต่างหลงไหลซึ่งกันและกันเมื่อพบเจอกันก็เป็นไปได้ เออ เขาตรงสเปคคุณคุณตรงสเปคเขาแบบนี้ก็ได้นะ สุดๆ Devil มาอิ่มแน่นอน เออ อิ่มเรื่องอะไรไม่บอก <laughs> ไปลุ้นกันเอาเองนะ อิ่มทางโลกนั่นแหละ นั่นแหละรู้กัน เออ แล้วก็เออ โอ้โห Hierophant กราบสาธุวันนี้ไม่ธรรมดา ไพ่รู้ใจเรามาก ผมเพิ่งพูดไปไม่ทันขาดคำว่าอิ่มทางโลก ไพ่ทางธรรมออกมาเลยไพ่พระ The Hierophant มีทั้ง Devil ทั้ง Hierophant ปีศาจกับพระออกมาคู่กัน แปลว่าความรักครั้งนี้ความสัมพันธ์ครั้งใหม่นี้นะ จะมาพร้อมความโชคดี และจะอิ่มหนำสำราญอิ่มทั้งทางโลกและอิ่มทั้งบุญ อิ่มทั้งทางโลกอิ่มทั้งทางธรรม ทางโลกไม่ช้ำทางธรรมไม่เสียขนาดนี้ไม่เกินความจริง ตามตำราสากลว่าไว้ Devil ปรากฏพร้อม Hierophant ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆ นั่นแปลว่าชีวิตคุณจะเกิดสมดุลเป็นอย่างดี balance ชีวิตทั้งทางโลกและทางธรรม Devil Hierophant ปีศาจกับไพ่พระออกมาพร้อมกัน แถมเมื่อกี้ตอนแรกมีไพ่ฤาษีด้วย โอ้โห พอดีนะเนี่ย เป็นความพอดี เป็นความสุขอย่างพอดีพอดี เรียกว่าไม่มากเกิน ไม่ไม่น้อยเกิน ไม่สุดโต่ง ทางสายกลาง เออ มัชฌิมาปฏิปทา ทางสายกลาง ดี เห็นด้วยว่าดี คุณโชคดีแน่นอน ทั้งทางโลกทางธรรมออกมาคู่กันขนาดนี้ เป็นสัญญาณที่ดีนะครับ ตามความเชื่อนะ ทำนายไปตามหน้าไพ่ ส่วนจะเกิดขึ้นมากน้อยแค่ไหนแล้วแต่บริบทชีวิตของแต่ละท่าน โอ้โหหนึ่งดาบ ยินดีด้วย ความตั้งใจใดๆของคุณจะมีโอกาสเป็นจริงสูงมาก ถ้าคุณไม่ท้อถอยไปเสียก่อนนะครับ โอเค มาดูกันต่อนะครับ อืม มาดูกันต่อนะครับ โอ้โหหนึ่งเหรียญ เมื่อกี้หนึ่งดาบหนึ่งเหรียญ ความตั้งใจของคุณจะนำความมั่งคั่งมาสู่คุณ เออ น้อมรับไว้เลยพลังงานดีๆ แบบนี้ตามความเชื่อตามหน้าไพ่ ยิ่งทำดียิ่งได้ดี ดวงดีแล้วอย่าอยู่เฉยๆ อย่าอยู่นิ่งเฉยนะครับ เดี๋ยวมาดูสำรับที่สองต่อเลยว่าสำรับที่สองอยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมหรือไม่ ขอให้ไพ่สำรับที่สองขยายความให้หน่อยนะครับวันนี้นะ ความรักดีๆกำลังจะมาพร้อมความโชคดีไม่ธรรมดา สำหรับสำรับแรกที่ผ่านไปก็เป็นไพ่ดีทั้งนั้นเลยวันนี้ โอ้โห ราชาดาบ มีโอกาสได้รับความอุปถัมภ์จากผู้ใหญ่ มีโอกาสได้เกี่ยวข้องกับผู้มีอำนาจ ใบนี้เป็นต้องทำนายดีเป็นส่วนใหญ่ มีคำเตือนเล็กน้อยว่า คุณจะมีโชคจากผู้ใหญ่ก็จริง แต่ต้องระมัดระวังอย่ามีปัญหากับผู้ใหญ่นะครับ เพราะถ้ามีปัญหากับผู้ใหญ่อาจจะเกิดปัญหาลุกลามบานปลายใหญ่โตได้ เพราะฉะนั้นอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไว้ แล้วผู้ใหญ่จะให้โชค เออ โอเค ไปกันต่อนะครับ แล้วก็ โอ้เก้าถ้วย อุดมสมบูรณ์ใบนี้มา อิ่มหนำสำราญ confirm จากพลังงานหน้าไพ่ตำราสากลว่าไว้เมื่อเก้าถ้วยปรากฏออกมาบ่งบอกถึงการมีเพียบพร้อมเกือบจะสมบูรณ์แบบ ถ้าสิบถ้วยนี่ก็สมบูรณ์แบบเลยเก้าถ้วยนี่คือเกือบจะสมบูรณ์แบบ แต่ก็เรียกได้ว่าอิ่มหนำสำราญเป็นอย่างดีไม่มีอะไรบกพร่องอ้าวมาดูกันต่อนะครับ ความรักดีๆกำลังมาพร้อมความโชคดี วันนี้จะมีไพ่ double หรือไม่มาลุ้นกัน โอ้โห Judgment คำพิพากษามาแล้วใบนี้ตามตำราสากลว่าไว้เมื่อ Judgment ปรากฏออกมาทำอะไรจะได้อย่างนั้นรอคอยสิ่งใดจะได้สิ่งนั้นซึ่งในทางที่ดีแปลว่าถ้าคุณทำดีทำความถูกต้องมาโดยตลอดคุณจะโชคดีคุณจะประสบความสำเร็จแต่ก็มีคำเตือนเล็กน้อยนะเอาตรงๆนะตามหน้าไพ่เราไม่อวยกันไม่ขายฝันกันดีก็ว่าดีถ้าไม่ดีก็ต้องเตือนกันตรงๆใบนี้มีทั้งข้อดีและข้อต้องเตือนข้อต้องเตือนคือถ้าคุณเคยทำสิ่งใดผิดพลาดไว้คุณก็ต้องไปแก้ไขให้เรียบร้อยนะครับเพราะใบนี้คือทำอะไรได้อย่างนั้นทำดีได้ดีถ้าทำไม่ดีก็ต้องรับผลด้วยนะถ้าคุณเคยทำผิดพลาดใดๆไว้ให้กลับไปแก้ไขซะถ้าแก้ไม่ได้แล้วไปแล้วก็ขอให้ทำกรรมดีใหม่ๆชดเชยก็แล้วกันประมาณนี้กรรมดีกรรมชั่วลบล้างกันไม่ได้แต่สามารถทำความดีชดเชยได้กลับเนื้อกลับตัวถ้าใครเคยทำผิดพลาดนะครับส่วนคนที่ทำดีมาโดยตลอดคุณมาถูกทางแล้วอืม โอเคไปกันต่อนะครับ ความรักดีๆกำลังจะมาพร้อมกับความโชคดีไม่ธรรมดาวันนี้ พลังงานสวยงามแล้วก็ โอ้โหสิบเหรียญ มาแล้วไพ่เศรษฐีตอนแรกที่เปิดไปแล้วเมื่อกี้มีราชินีเหรียญและไพ่ดีๆมากมายสิบเหรียญยังมา confirm นะใบนี้สิบเหรียญไพ่ธาตุดินนะความหนักแน่นความร่ำรวยมั่นคงมั่งคั่งและตีความตามความเหรียญความหมายที่หนึ่งตามตำราสากลว่าไว้เมื่อสิบเหรียญปรากฏความร่ำรวยมั่งคั่งกำลังมาทำนายแบบนี้ไม่ได้หมายความว่าหยิบไพ่ได้ปุ๊บรวยปั๊บไม่ใช่นะครับมันไม่มีนะแบบนั้นการเสี่ยงทายได้ไพ่เศรษฐีหมายความว่าคุณมีโอกาสที่จะร่ำรวยได้ด้วยน้ำพักน้ำแรงความสามารถและความตั้งใจจริงอะไรแบบนี้นะเพราะตามดวงชะตามันมีนะคนที่ทำอะไรก็ไม่ขึ้นอาจจะเป็นกรรมเก่าหรืออะไรก็แล้วแต่ตามความเชื่อทำดีแค่ไหนก็ไม่ได้รับผลดีคนลักษณะนั้นก็มีแต่ของคุณขอให้สบายใจได้ของคุณยิ่งทำดียิ่งได้ดีสิบเหรียญมีโอกาสร่ำรวยได้จากความสามารถและน้ำพักน้ำแรงบวกกับการคบหากัลยาณมิตรที่พากันไปสู่ความเจริญก้าวหน้านะครับคบคนดีพาไปสู่สิ่งดีนะอย่าไปคบคนพาลนะและอีกความหมายที่สองใบนี้ยังเป็นไพ่ครอบครัวก็ได้สิบเหรียญเนี่ยคุณจะมีคู่รักที่ดีได้ครอบครัวที่ดีมีความโชคดีเข้ามาจากทุกทิศทุกทางถ้าคุณวางตัวดีและยึดถือความถูกต้องเออโอเค มาดูกันอีกสักสองใบสิครับ ขอไพ่สำรับที่สองสรุปให้หน่อยนะวันนี้ ทิศทางชีวิตคุณจะเป็นอย่างไร สิ่งที่ทำนายไปแล้วนี้มีโอกาสเกิดขึ้นมากน้อยเพียงไร โอ้โหหายห่วง Emperor มา Emperor ไพ่จักรพรรดิใบนี้ จักรพรรดิร่ำรวยแน่นอนไม่มีตกอับไม่มีลำบากมีแต่ความสุขความเจริญใบนี้เป็นตัวแทนของอำนาจวาสนาคำทำนายที่หนึ่งคุณจะมีความเกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่ผู้มีอำนาจวาสนานะมีโอกาสผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนและความหมายที่สองคือตัวคุณเองที่จะเติบโตเป็น Emperor เองด้วยความสามารถของคุณชีวิตนี้มีโอกาสเติบโตมีอำนาจวาสนาที่ดีเออได้ช่วยเหลือผู้คนได้ด้วยในอนาคตไม่ธรรมดานะครับและราศีเมษก็เด่นนะโอเค ขออีกหนึ่งใบสรุปนะครับ ส่งท้ายวันนี้ขอสวยๆสักหนึ่งใบ ไพ่จะบอกเราว่าอย่างไร เสน่ห์ของการเสี่ยงทายเปิดไพ่สดแบบนี้คือเราไม่รู้เลยว่าไพ่อะไรจะออกมา มาดูไปพร้อมๆกัน ขอส่งท้ายสวยๆสักหนึ่งใบซิวันนี้ไพ่อยากบอกอะไรส่งท้ายครับ Justice ความยุติธรรม คุณจะได้รับความยุติธรรมในชีวิตสอดคล้องกับ Judgment ที่ออกไปแล้วเมื่อกี้นี้ขออนุญาตย้ำเตือนว่าทำสิ่งใดได้อย่างนั้นทำดีได้ดีคิดอ่านการใดขอให้ตั้งใจจริงคุณจะได้รับความยุติธรรมกับชีวิตอย่างสูงสุดประสบความสำเร็จแน่นอนความรักดีๆกำลังมาพร้อมความโชคดียึดถือความถูกต้องเอาไว้ซื่อสัตย์สุจริตเข้าไว้แล้วคุณจะได้สิ่งดีๆมีความเจริญรุ่งเรืองแน่นอนนะครับโอเคครับขอบพระคุณทุกการติดตามขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ